สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะฮะผมก็มีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเพลง Kill This Love นะครับ มาแจ้งให้ทราบนะฮะก็ตอนนี้นะครับอัลบั้ม Kill This Love นะครับ ก็ได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งบนชาร์ต World Album Chart ของ Billboard นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ซึ่ง เป็น top ของสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ จากที่ข้อมูลเพจเขาได้พิมพ์ไว้เนาะเขาก็บอกว่าเป็น top ของสัปดาห์ประมาณนี้นะฮะ อ่า เป็นไงกันบ้างครับเห็นรูปไหมครับ อ่าเพื่อนๆครับผมสงสัยอย่างที่เขาวงเล็บว่า อี พี มันคืออะไรครับ เพื่อนๆลองใครที่รู้ข้อมูลก็ลองมาพูดคุยกันดูนะไม่รู้ว่า อี พี แปลว่าอะไรนะฮะ อ่ะลองดูที่หน้าเว็บเขานี่ฮะ ผมจะลอง refresh ให้ดูเนาะ นี่ครับ อ่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่อันนี้ก็เป็นอันดับอื่นๆนะครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรนักข่าวอินดี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังเนาะก่อนจากกันนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งข้างๆเพื่อให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับคอมเมนต์ทักทายเพื่อนๆกันด้วยรู้สึกยังไงที่น้องๆได้อันดับที่หนึ่งบนชาร์ต Billboard คอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ